ฝรั่งมาแล้ว สวัสดีจ้าทุกคนแหวนมาสวนจ้าตอนเช้าอะจ้ะแหวนมีเวลาหน่อยหนึงแหวนก็เลยมาสวนจ้ะแหวนบ่มีเวลาจ้ะเฮ็ดคลิปก็บ่มีเวลาเฮ็ดงานแม่จ้ะแหวนทำงานเต็มเวลาแม่จ้ะเลยบ่มีเวลา โอ้สิดามาแล้ว
สวัสดีครับ โอ
สิดามาเฮ็ดหยัง้
มีแตงแล้ว
เรียกกันมาสวนเบิ่งสวนนะจ้ะเป็นแบบไหนมีแต่หญ้า
<laughs> มีแต่ยาเดียว
ดูแบบบักแตงก็มีแตงขึ้นเนาะแตงน้อย
แตงน้อยอะ
ผักบุ้งก็บ่ขึ้นหรอกจ้าพุ่นน่ะผักบุ้งมีแต่หญ้า มึงเลยจ้ะผักบุ้งมาร้องมาแรง อากาศบ่ดีปีนี้พุ่นน่ะ อันนี้ก็ไอ้ผักกาดขาวไหมจ้ะผักกาดขาวก็สิขึ้นงามอยู่จ้ะแต่แหวนบ่มีเวลามาถอนหญ้าไหมจ้ะ เบิ่ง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  โอ้ผักกาดขาวกำลังงามอีกาเฝ้าให้
<laughs>
ขำขำ ไหนอีกาเฝ้าไอ้นกพิราบมันก็ยังมาจิกไปกินบ้างเนี่ย โอ้ยเนาะ เอาสิดาสวัสดีครับจังเมื่อกี้
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับแล้ว
ดูเต็งดูเต็ง เต็งไปไหนเต็งไปไหน
รู้แตงก็สันว่า ถือตะกร้าใส่ของแขนเบิ่งแตง
เนี่ยทุกคน นี่ ปาปริก้าของฝรั่ง แต่เป็นมีแต่ยาเดียว ฝรั่งกับคนไทยไม่มีเวลาทำสะอาด นี่พริกไทย ไม่ขึ้น อากาศไม่ดี นี่มะเขือคนไทย มีแต่ยาเดียว ที่นู้น มะเขือเทศของฝรั่ง โอ้สุกแล้ว โอ้มีดอกด้วย ดอกเล็กๆมะเขือเทศ ห้าหกต้นของฝรั่ง คนไทย ทำอะไรอยู่ที่นู่น เร็วเก็บจริง หมุนมาหมุนมาหมุนไป
โอ้ยก็หมุนดูผักดูสวนไม่ได้ไง
<laughs> เร็ว
เก็บแตงเก็บแตง
เก็บแตงที่ไหน
เนี่ยแตงก็แย่เลยไม่เห็นเหรอ
คนไทย
มันบักแตงแผนอันนี้บักแตงน้อยไหมจ้ะบักแตง
<laughs> แตงน้อย
โอ้ยแมงแมง
กัด
โอ้ยบักแมงกัดหัวล้านนะ <laughs>
นี่
บักแตง บักแตงหน่อย
แตงน้อย
เห็นไหมจ้ะบักแตง อันอากาศบ่ดีแต่ว่าแหวนก็มีแตงเก็บด้วยจ้ะนะเอาไปกิน พอได้กิน
นี่คนไทยเก็บ
ได้สี่หน่วยเหรอ อู้นี่อันนี้บักแตงน้อยไหมจ้ะ บักแตงน้อยไหมจ้ะ
แตงน้อย
บักแตงน้อยของฝรั่งเนาะไปด้วยซ้ำเนี่ยจ้ะพวกนี้ ต้นกันยังน้อยเขาเอิ้นมินิบักแตง <laughs> มินิครัวเกิดไหมจ้ะพวกนี้
มินิโกเกอร์
นี่หลายๆหน่วยล่ะ
โอ้ได้แล้ว นี่คนไทยเก็บใหญ่ขนาดนี้
ใช่ ใหญ่ว่าสันว่า
<laughs>
หน่อยหนึ่ง
น้อยน้อย
มึงเนี่ยหย่าไหมจ้ะผมมีเวลาเฮ็ดสวนเลยจ้ะ
นี่ทุกคน คนไทยหาเต็ง
ต้นนี้มันเล็กจังเลยอ่ะ
เป็นเล็กมามีแต่ว่าชื่อ มินิโกเกอร์
มินิควักเกอร์ละ
เออ
แตงเล็กๆนะ
ทุกคนฝรั่งไม่เวลา มีแต่ยาอันเดียว ไม่เป็นสะอาด
มีแต่หญ้าอันเดียว
มีแต่ยาทั่วๆยา <laughs> โอ้คนไทยได้อีก
อากาศดีนะวันนี้อากาศเย็นหนาว เบิ่งป่าพุ่นป่าบักป่าหญ้าสวน
<laughs>
พูดน่ะป่าหญ้าสวนข้างหลังมีเวลาเฮ็ดสวน
นี่ทุกคน <laughs> ไม่ได้ปลา ไม่มีเวลาทำสะอาด
แดงมันหนาวเนี่ยแดงไม่ขึ้น
อันนี้ฝรั่งมาทำสะอาด ไม่ปลูกสักอย่างที่นี่
ไม่ปลูก
อากาศไม่ดี
อากาศไม่ดี
ไม่ดีอากาศเย็นเย็น
เย็นเย็น
โอ้คนไทยกุกมาคนไทยมีอะไรเฮียลูกพีซ โอ้โหได้ลูกแล้ว
ลูกแพร
ลูกแพร ได้แล้วลูกแพร <laughs> เฮ้ทุกคน คนไทยเดินเดินหาเต็ง แต่ไม่มี การเก็บแล้วหาอะไรอีก
หาแตง
<laughs> โอ้บอกสิดาหาเต็ง ไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นไม่มี
ไม่เป็นอากาศดีมาขึ้น
แตงหนาว
เต็งหนาวอย่าว่าคนไทย
เฮ้ย
<laughs> จับเร็ว
ทำอะไร
ชิมก่อนชิมก่อนมินิกัวเก
จับแล้ว จับฝรั่งแล้ว จับขโมยแล้ว
กรอบกรอบ
เป็นไงแซ่บบ่
อันนี้เป็นกัวกันย้ายเมียมันเป็นมินิ
มินิ
มีน้ำ
มินินั่นแหละ เล็ก
แซ่บแซ่บ
ๆกินคนเดียว
คนไทยกินที่บ้านตำตำตำ
ตำทำไม โอ้มันไม่อยากจำแล้วนี่แหวนมาสวนมาเบิ่งสวน เห็นสวนเราแบบเมื่อย แต่หญ้าผมมีเวลา เพราะว่าสาเหตุงานเต็มกันสิล่ะแหวนเข้างาน 10 โมงเช้าเลิก3 ทุ่มแม่จ้ะแหวนเฮ็ดงานเวลายาวเลย แหวนก็สิบ่มีเวลามาเฮ็ดสวนเอาเบิ่งสวนแม่จ้ะ สวนก็สิแบบมันเสียจ้ะว่าเป็นตะเบิง หกกับหก ล้างถอนหญ้า
ปรับสะอาดอย่างนี้ที่นี่เป็นดีอากาศ เป็นยากนะมาหนึ่ง กะเผาเผาเผา ไหนเห็นมาเดือ จับขึ้นเร็ว
อีกาเฝ้าอีกาเฝ้า กำลังถอนหญ้า
ติดยาอันเดียวคนไทย
เบิ่งบักเขือกับบักพริกแหวนบ่เป็นตาเลยจ้ะ เขือก็กำลังขึ้นแต่ว่าอากาศมันหนาวไหมจ้ะ นี่ เขือกำลังงามจ้ะ โอ้บ่มีคลิปเฮ็ดจ้ะเพราะแหวนบ่มีเวลาเลย บ่มีคลิปเฮ็ด จักสิเฮ็ดคลิปอีหยังไหมจ้ะ มันว่าเขือเทศฝรั่งก็ขึ้นละ
โอ้ฝรั่งกินแล้ว
บ่มีคลิปเบิ่งฝรั่งเฮ็ดบักเขือเทศน่ะ มื้อนั้นแหวนมีเวลาน้อยเดียวนี่แหวนมาทำความสะอาดแปลงนี่ แปลงนี่สะอาดกว่าหมู่ นอกนั้นจักอีหยังจ้ะมีแต่หญ้า ฝนก็ตกจ้ะ ฝนตกหญ้าก็ขึ้น อากาศก็เย็น ผักบ่ขึ้นไหมจ้ะปีนี้ว่ามีผักอีหยังสักอย่างอยู่สวน มีแค่นี้ล่ะจ้ะ
ไม่มีสักอย่าง
ผักแบบอัน พวกสลัดพวก กวางตุ้งผักคะน้าอีหยังจังซี่แหมจ้ะปีนี้บ่มีหยังจักอย่างเลยสวนแหวน ให้อย่างผักซีดา ผักซีดาเฮ็ดมะเขือเทศ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมันมีจอกไปจอก ไปกินไหม
ดอกก็มีลูกก็มีแต่อากาศเย็นน่ะทำไมจะไม่ได้กินได้กิน
อากาศมาดี
อากาศไม่ดีเนาะ ลังลีออกเบิดพุ่นน่ะ
So.
โอ้
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
สวนหกคักหกแน่
เสียครับ
เดี๋ยวปีนี้ถ้ามีเวลาแหวนสิไปเก็บเห็ดด้วยจ้ะ ปีกายเห็ดบ่มีออกจ้ะแล้วก็บ่มีเวลาพร้อม เราหาเบิ่งสวนแม่ยา จิดาเดินช้าหน่อยรอหน่อย
แล้วคนไทย
ให้เบิ่งสวนแม่ยาจ้ะ มีหยังเนี่ย
โอ้โห มีผักเยอะ
มีผักเยอะๆสั่นสวนแม่ ถ้าเบิ่งสวนแม่ยา พุ่นน่ะแม่ยาปลูกอีหยัง
โอ้หนึ่งทั่วสีแดง อันนี้มาดูกันเลยมากิบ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 ช่วย
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ <laughs> นี่
ดูแตงที่เราให้แม่ขึ้นสวยเลยนะ แตง
เนี่ยแตงขึ้นสวย
นี่จะแตงที่แหวนให้แม่ยามาปลูก ของเพิ่นงามงาม
โอ้ สลัดกันไทยเอาไหมอยากไหมสลัด
แมว เออ แตงที่แหวนให้แม่ยามาปลูกแม่ยาปลูกแตงงามงามจ้ะ โอ้เพิ่นมีเวลาเบิ่งสวน <laughs> เฮามีเวลา ป้าดบักเดือกี่ก็ต้นใหญ่แท้ปีนี้
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ต้นใหญ่เนาะ
แบบนี้
ต้นใหญ่คักอีหลีอีหลอ
<laughs> ลีลี
เออลมเย็นสบาย
โอ้เย็น ลมเย็นเนี่ย
ผักแม่ยางามอยู่จ้ะ สวนแม่ยาผักแม่ยางาม
มาได้สลัดสวยขนาดนี้
สลัดแม่ยาก็งาม แตงแม่ยาก็เริ่มขึ้นแล้วจ้ะพุ่นละเริ่มดกละ โอ้ ยาสบายดีอยู่จ้ะ ยาสุขภาพแข็งแรง แต่พ่อปู่แหวนบ่อยู่แล้วจ้ะไปละ ไปเหมือนสำรวจสวนแม่ ไปบ้านเถอะ
ไปบ้าน
เดินออกทางนู้นไปเลย
เรียกเข้าเร็ว
โอ้ ไปบ้านหิวข้าวแล้วเขาก็มาสวนหิวข้าวล่ะ เขาก็มาสวนหิวข้าวแล้ว ไปบ้านเถอะเดินในบ้าน
มาเร็ว
หิวเข่าวะสิล้างกระดอกกระเดีย
แล้วก็
เออกระดอกกระดอกกระเดียคุณนั่นแหละ
อันนี้ยัง
อิหยัง โอ้ดอกไม้สวยมาถ่ายรูปให้เร็วๆถ่ายรูปให้
ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยขนาดนี้
ยิ้ม
<laughs>
ยิ้มแล้วเหรอนะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม ดอก
<laughs>
เยอะดอกเบี้ยขนาดนี้
อู้ดอกอะไรอ่ะ
ขนาดนี้
ดอกอีหยังคืองามแต่จับคุณมองเนี่ย โอ้ดอกอีหยังเงื้องามงามเนาะ โอ้งามขนาดนี้ น่ะสวยจริงๆนะไม่ได้โกหก
เป็นสวย
ไป
ไป
งามอีหลีจ้ะดอกอีหยังดู นั่นน่ะดอกอีหยังฮะ ฉันบ่รู้จักดอกจ้ะดีบางต้น เพิ่นที่เป็นแบบซี่ โอ้งามอีหลีแล้วเนี่ยไม่ได้งามเล่นๆสวนไอ้ข้างบ้านข้างสวนแม่ย่าไหมจ้ะสวนข้างสวนแม่ย่า งามอีหลีจ้ะสวนเพิ่น ไป โอ้ดอกกุหลาบข้างหน้าฝรั่งก็สวย โอ้อันนี้เพิ่นมีเวลาเฮ็ดสวนมันนะสวนเพิ่นสะอาดสะอาด ถ้าย่างเล่นสวนหมู่ <laughs> สวนเขาสะอาดสวนเขาไม่ได้หญ้า
<laughs>
หัวเราะหัวเราะชอบใจ
คนไทยกับฝรั่งมีแต่ยา
สวนคนไทยกับฝรั่งมีแต่หญ้า แม่นอยู่จ้ะสวนแหวนมีแต่หญ้า
ทุกคน ไม่กินสักอย่างหนาวขนาดนี้
หนาวเนาะ น้องแหวนว่ามีเวลาแม่ยามาเสียหญ้าถนนให้ แม่ยามาเสียหญ้าถนนให้แหวนเครื่องนึงเป็นสวนของแหวนเครื่องนึงเป็นสวนของข้างบ้านอ่ะ ก็เจ้าบ่เฮ็ดแต่ว่าแม่ยามาเฮ็ดแม่ยามาเฮ็ดให้แหวนเครื่องนึงอะสะอาดเลยจ้ะ แม่ยามาเฮ็ดให้ เพราะว่าแหวนบ่มีเวลาเฮ็ดงาน โอ้ดอกไม้ก็เป็นแต่ดอกงามๆเนาะองค์เนี้ย งามอีหลีหรองามกระดอกกระเดี้ย
<laughs> แล้วก็อะไร
เอาคนงามเนาะเป็นถ่ายลงเฟซถ่ายดอกไม้ลงเฟซ พากันย่างไปรถอ่ะจ้ะ สิกลับบ้านล่ะฝรั่งหิวข้าว
เรื่องคนไทย ไม่มีสักอย่างมีแค่นี้เดียว
มีแตงเด้ไม่มีสักอย่าง <laughs> มาสวนหาเก็บผักเก็บหญ้ากับบ่ได้หยังไม่แต่แตง ไม่แต่หญ้า
กลับบ้านเร็ว
ฮะ
กลับบ้านเร็ว
กลับบ้านไปหยัง
ไปกินข้าว
แล้วกินข้าวแล้วไปใส่
ไปเฮ็ดงานหาสตางค์เลี้ยงเมีย
เฮ็ดงานหาสตังค์เลี้ยงเมียเมียก็ไปเฮ็ดงานหาสตังค์เลี้ยงผัวเหมือนกันโอเค ชอบใจ
เหมือนกัน ผัวเลี้ยงเมียเมียเลี้ยงผัว
ผัวเลี้ยงเมียเมียเลี้ยงผัวว่าซั่น <laughs> ฝรั่ง เอาไปบ้านไปบ้านสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับทุกคนที่ดูคลิปคนไทยกับฝรั่งฝรั่งคลิปบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าขอบคุณนะคะเด้อ
เจอกัน.